สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Star Oracle นะคะ วันนี้จะกลับมาพบกับคลิปดวงรายเดือนมีนาคมสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาวราศีมีนให้ความเคารพนับถือนะคะ ขอให้ช่วยส่งพลังงานเปิดจิตเปิดใจให้ลูกสามารถอ่านไพ่สื่อสาร เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการงานการเงินแล้วเราก็จะสรุปภาพรวมสถานการณ์เหตุการณ์ของเดือนนี้ให้ด้วยนะคะ ส่วนความรักตั้งแต่เดือนมีนาค่ะ เราจะทำความรักแยกเป็นลายปักให้นะคะ ก็จะเป็นสองปักเนาะ ก็รอนิดนึงขอทำ เรื่องการงานการเงินให้ครบสิบสองราศีก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปปั่นความรักให้นะคะ โอเค เพราะว่าเราไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป แล้วเราเห็นว่า ถ้าคลิปยาวเกินไปอะค่ะ อาจจะเสียเวลาเพื่อนๆด้วย ก็เลยแยกคลิปออกไปนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบสำหรับเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ การงานสามใบ โอเค ว้าว ไพ่การเงินดีมากเลย เดี๋ยวเราจะหยิบไพ่การเงินแล้วพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกัน การเงินก็แอบดีนะเนี่ย มั่นคงดูทีดูดีทีเดียวเชียว ว้าว เพื่อนๆชาวราศีมีนน่าคบมากเลยนะเดือนนี้ ทั้งการงานและการเงินดีมากเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราขอหยิบไพ่สรุปรายเดือนเอาไว้เลยนะคะสำหรับสำหรับไพ่ทาโร่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงอ่านให้ทีละกองนะคะ สรุปนะ ปึ๊บปึ๊บว้าว มี The Sun ด้วยนะเดือนนี้ ว้าว เดือนนี้เพื่อนๆชาวราศีมีนน่าคบหามากเลยนะคะ งานดีเงินปัง สถานการณ์ทั้งเดือนก็คือสรุปออกมาก็ดูดีทีเดียวเชียว โอเคค่ะ งั้นเราไปกันทีละเรื่องเลยเนาะ ก็เรื่องแรกนะคะสำหรับเรื่องการงาน เรามองว่าคุณอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อะค่ะ คือ The Wise Counselor เนี่ย ก็คือจะเป็นไพ่ถ้าเป็นไพ่สำหรับทาโร่ทั่วไปก็คือจะเป็นไพ่ อ่า The Hierophant นะคะ ก็คือไพ่สังฆราช ไพ่พระนั่นเอง เรามองว่าตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์และมีความรู้ในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ แล้วทำให้คุณนะคะได้มีวิสัยทัศน์มองเห็น แล้วก็ต่อยอดความคิดนั้นให้ขยับขยายได้ดีขึ้น แล้วก็ผลสำเร็จของคุณนะคะ คือ King of Wands นะคะ คือพระราชาไม้เท้า คุณมีความ inspire มี motivation ในการทำงานมากๆ เดือนนี้ เป็นเดือนที่คุณแบบมีไฟมากๆเลยนะคะ แล้วก็มุ่งมั่น เพราะว่า ด้วยความมั่นใจและหนึ่งเรามีความรู้อย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณไม่ได้รับความรู้จากใครแปลว่าคุณตัวคุณเองนี่แหละที่มีองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำอย่างมาก แล้วก็พอลงมือทำไปแล้วอะค่ะ อันนี้ก็สำเร็จ อันนี้ก็สำเร็จ อันนี้ก็สำเร็จอะมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน motivate มากเลย แล้วก็มีพลังใจ มีพลังกายที่จะทุ่มเททำลงไปในงานเดือนนี้ เดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีมีนคือปังมากเวอร์ เรื่องงานนะ โอเค อิจฉาแล้วเนี่ย แค่พูดก็อิจฉาละ โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าแล้วไพ่ Dream Ritual อะค่ะ จะมีเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนอะไรที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้นะคะ เป็นคนที่ได้รับการฝึกสอนมาหรือว่ามีประสบการณ์อย่างมากๆกับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย คือเรามองเห็นนะคะว่าก่อนหน้านี้ผ่านการเรียนรู้แล้วมีความพยายามมาก่อนเนาะ มันไม่ใช่อยู่ๆแบบหยิบจับอะไรแล้วสำเร็จอะเราว่าคุณค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ จากแบบไม่ค่อยรู้อะไรก็กลายเป็นว่ารู้มากๆแล้วก็เก่งมากๆไปเลยอย่างเงี้ย ว้าว relax นะคะ อยากบอกให้คุณทำอะไร relax แล้วก็ transition นี่ไงคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ Freedom โอเค ก็สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ก็เข้าใจเนอะว่ามันจะอยู่ในช่วงของงานขาขึ้น แล้วคุณกำลัง ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ เรามองในลักษณะที่ว่าคุณจะได้รับออเดอร์ใหม่ๆ หรือลูกค้าประจำกลับมาหาคุณด้วย big lot หรือออเดอร์ใหญ่ๆ ที่คุณจะได้รับ หรือเป็นโปรเจกต์งาน ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์นะคะ คุณจะมีงานเข้ามาหาเพิ่ม คือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่งานพุ่งเข้าหาคุณอย่างมาก เพราะว่าไพ่การงานของคุณนะคะดีมากเลย สองไม้เท้าอ่ะเป็นสิ่งที่คุณจะต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว แล้วคุณก็จะได้รับผลสำเร็จของความมานะบากบั่นความทุ่มเทของคุณอย่างจริงจังนะคะ ในเดือนมีนาคม แต่ก็มีคำแนะนำอย่างหนึ่งอยากให้คุณอะ relax ทำแบบสบายๆ แบบมีความสุขอะค่ะ ไม่เครียด อืม เพราะว่าพอเวลาที่สภาวะของ workload อะค่ะ คืองานมันเข้ามาเยอะเนาะ แน่นอนคุณอยากจะรู้สึกว่า อันนี้ก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเกิดความเครียดเนอะ เขาเลยอยากให้คุณอะ relax นะ ทำแบบมีความสุข ยิ่งคุณมีความสุขอะค่ะ คุณจะดึงดูดความสุขเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ จะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่หยุดยั้งเลย เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่างที่เราบอกอะค่ะ คุณได้เก็บเกี่ยวความมุมานะบากบั่นของคุณและ มันถึงจุดที่คุณจะได้เปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสำเร็จ เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่จากสองไม้เท้าใช่ไหมคะ พาตัวเองประสบความสำเร็จไปถึงคิงไม้เท้า ก็คือจุดสูงสุดของหน้าที่การงานของคุณได้อะค่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจ ส่วนตัวนะคะ แปลว่าคุณจะเป็นผู้นำเป็น lead ในการทำธุรกิจใน product นี้ หรือในบริการนี้ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานนั้นๆ และสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคือคุณเป็นอิสระเลย ก็คือเป็นที่หนึ่งอะเราว่าคุณจะหลุดจากการแข่งขันทุกอย่าง เพราะคุณเป็นอิสระแล้ว ให้ทำงานด้วยใจที่ relax นะคะ ทำด้วยความสุขอะแล้วคุณจะรู้สึกว่าความสุขมันไม่จบไม่สิ้น คุณทำได้เรื่อยๆตลอดเลย อันเนี้ยเป็นนิมิตหมายอันดีของเพื่อนๆชาวราศีมีนมากในเดือนมีนาคม ให้ทำทุกอย่างด้วยความสุขนะคะ ค่อยๆทำมีความสุขไปกับทุกๆวันนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ดีขึ้นแบบที่คุณแบบไม่รู้ตัวมันจะเกิดการ transition เกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนถ่ายไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หน้าที่การงานที่มั่นคงมากขึ้น ถึงคุณจะทำงานเป็นพนักงานประจำนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้รับการเจริญเติบโต ได้รับมอบหมายงานที่มีคุณค่า เพราะตัวคุณเองอะค่ะ มีความสามารถอยู่แล้ว และเขามองเห็นนะคะ มองเห็นก็จะได้โอกาสที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลง อาจจะยังไม่ถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพียงแต่ว่าให้คุณได้รับการมอบหมายที่จะได้ทำงานที่ challenge คุณมากขึ้น ทำให้คุณเติบโตได้มากขึ้นในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่า แล้วไพ่ Divine Blessing อะค่ะ มีอะไรอยากจะบอกนะคะ อยากจะบอกเพิ่มเติมว้าว Peace ความสันติสุข ความสงบนะคะ แล้วก็ trust คุณเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ของผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความรัก แล้วก็คุณเป็นคนนิ่ง แล้วก็คมในฝักอะค่ะ อืม มีความสามารถ มีความเก่งกาจที่ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าหุ้นส่วนนะคะ ที่จะให้ความไว้วางใจคุณ อืมมีความสงบอย่างที่เราบอกอะค่ะ อยากให้คุณอะใช้ชีวิตบนความรีแลกซ์เนาะ เมื่อไหร่ที่คุณรีแลกซ์อะค่ะ จิตใจของคุณ ความรู้สึกข้างในของคุณอะก็จะพบกับความสงบนะคะ อยากให้คุณลองเก็บไปคิดแล้วลองไปทำดูนะ เราว่ามันโอเคเลย แล้วก็คุณเองอะค่ะ เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันสร้างความมั่นคง มันสร้างความน่าเชื่อถือในธุรกิจในสายงานที่คุณทำนะคะ อันนี้เป็นข้อดีเลย แล้วคุณอะเป็นที่รักของลูกค้า เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชา แล้วก็เพื่อนร่วมงาน เราไม่เห็นคอนฟ lict ในการทำงานนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าแล้วไพ่ Wisdom Oracle ค่ะ จะมีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ เพิ่มเติมสำหรับเรื่องการงานเนาะ เราเคยลองแบบพยายามแบบลองเปิดไพ่น้อยๆ พูดสั้นๆ ให้คลิปมันสั้นลงเพื่อที่จะสรุปได้มากขึ้น แต่เราแบบพอเราทำเสร็จเรารู้สึกคาใจอะเรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากอยากพูดอีกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกลับมาเปิดไพ่เยอะ แล้วก็อ่านไพ่ให้เยอะแบบเดิมนะคะ โอเค Truth be told ค่ะ อืม confirm เลย ก็ อันนี้ก่อนนะคะ forgiveness letting go see set yourself free อันนี้ค่ะ ก็คือมาขึ้นกับ ไพ่ freedom นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปว่าคุณจะเป็นอิสระจากการแข่งขันทุกอย่าง ถ้าถ้าสมมติว่าคุณมีความขัดข้องหมองใจกับคนหรือกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นอิสระอย่างแท้จริงก็คือการให้อภัยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างอะมันผ่านไปนะ แล้วชีวิตคุณจะเป็นอิสระเป็น freedom แบบชนะใสๆสบายๆเลยจริงๆ อืม มีเท่านี้เองแล้วก็ ไพ่ใบนี้ค่ะ ก็ขึ้นมาสนับสนุนกับคำว่า trust นะคะ คุณเป็นคนที่ honesty แล้วก็ clarity คุณเป็นคนที่ชัดเจน แบบใครทำใครทำธุรกิจกับคุณหรือทำงานกับคุณนะคะ จะไม่ต้องกลัวว่าคนราศีมีนจะหักหลังใครนะคะ เพราะคุณเป็นคนชัดเจนแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างตั้งแต่ต้น คุณจึงได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างมากนะคะ อย่างที่เราเห็น โอเคสำหรับ การงานมีประมาณเท่านี้ ก็ความรู้ที่คุณจะได้รับมาหรือตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะ สิ่งนั้นจะทำให้คุณก้าวหน้าเจริญเติบโต แล้วก็เข้มแข็งในหน้าที่การงานของคุณนะคะ ที่เรามองเห็นสิ่งหนึ่งที่พลังงานพี่ไพ่แนะนำก็คือ ถ้ามีความติดขัดขัดข้องหมองใจอะไรกับใคร ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกค้าหรือเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ละวางแล้วก็ให้อภัย แล้วคุณจะได้พบกับความสุข ธีมของการใช้ชีวิตของคุณคือมีความสุขเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณ โอเคนะ ได้เดี๋ยวเราจะรวบอันนี้เก็บนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่การเงินเนาะการเงินก็ดีเราบอกเลย คนราศีมีนน่าคบมากเลยเดือนนี้ บ้านอยู่ไหนหรอ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเนาะโอเค เราหยิบไพ่การเงินมาให้ดูแล้ว การเงินของคุณในเดือนนี้นะคะ เราเห็นไพ่สี่ไม้เท้าเนาะคือความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนะคะ ความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่อ่าไพ่ release อะค่ะ มันก็คือไพ่ Death เนาะในสำรับแบบหน้าไพ่ทาโร่ทั่วๆไปก็จะเป็นไพ่ Death นะคะ ไพ่ Death เนี่ยคุณได้จบจากสถานการณ์ที่มันแบบ ไม่ดีอะแล้วคุณเกิดใหม่เป็นสถานการณ์ที่ดีแล้ว คุณเกิดมาเป็นความมั่นคงแล้วก็ชัยชนะ แปลว่า คุณได้รับได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการสนับสนุนอย่างดี หากก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ สถานะทางการเงินแบบอาจจะรู้สึกตึงๆอยู่บ้าง หรือติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่เดือนมีนาคมนี้คุณจะก้าวข้ามผ่านนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะทางด้านการเงิน อืม ได้รับชัยชนะทางด้านการเงิน คุณอาจจะรอคอยการลงทุนอะไรไว้ แล้วรอผลกำไร ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ หรือเงินที่เคยนอนนิ่งอยู่อะค่ะ ก็ได้งอกเงยขึ้นมาจากการลงทุนของคุณ และเราเห็นความมั่นคงนะคะ เราไม่เห็นไพ่ของความขาดแคลน อืม เดี๋ยวเราจะลองดูกัน แต่ถ้าถามหาโชคลาภเราไม่เห็นไพ่เหรียญนะคะ อืม เราเห็นแบบเงินที่มาจากการทำงาน การค้าขาย การทำธุรกิจของคุณนะคะ เราว่ามาจากส่วนนั้นเนาะ เราไม่เห็นไพ่โชคลาภ อันนี้บอกตรงๆ <laughs> หรือบางคนอาจจะมีก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราบอกตรงๆ เพราะว่าเราไม่เห็นในหน้าไพ่ของเรา โอเคค่ะ แล้วก็ไพ่ Dream Rachel นะคะ มีอะไรอยากจะบอก เดี๋ยวดูก่อนนะ Foresee คุณคาดการได้เราว่าคุณจะมี มันสมองเฉียบขาดในด้านการลงทุน Knowledge คุณจะรู้สึก อืม ได้รับการ อุ้มชูเอ็นดู แล้วก็ฮีล อย่างที่เราบอกตั้งแต่เรื่องการงานนะคะ คุณเป็นที่รักใคร่เอ็นดูนะคะ เราบอกเลยจุดเด่นของคุณอะคุณเป็น คุณเป็นที่รักใคร่เมตตา เขาเรียกว่าอะไรนะ เมตตามหานิยมใช่ไหมเออ ถ้าแบบเป็น เป็นแบบสายพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณเป็นคนที่ได้รับความรักความเมตตา เป็นคนที่ผู้คนสนใจและให้ความ ให้ความสำคัญอะเหมือนกับว่า สมมุติว่าถ้าคุณแบบไลฟ์ขายของอะคนจะเข้ามาดูมากกว่าปกติ อยู่ๆก็มีคนที่แบบไม่เคยคิดจะดูคุณอะก็เข้ามาดูคุณนะ อันนี้คือโอกาสของการดึงดูดเงินเข้ามา คุณอะจะคาดการได้ ณ เวลาเนี้ยเดือนมีนาคมอะค่ะ จะเป็นเดือนที่คุณอะวางแผนแล้วก็คาดการอะไรได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่า สถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณอะได้รับการเยียวยา อย่างที่เราบอกอะค่ะ พอมันผ่านการแบบ คุณได้หลุดพ้นจากความไม่มีไม่พอล้มเหลวความติดขัดนั้นแล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าเออสถานะทางการเงินของคุณอะได้รับการเยียวยานะคะ ยอดขายดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่หลังปรับเงินเดือนขึ้นหรือโบนัสออกอะไรก็แล้ว แต่คุณได้สามารถแก้ปัญหาของคุณได้ในเดือนนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไพ่ Divine Blessing มีข้อความหรือมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกคุณนะคะ ชาวราศีมีน Vitality ความมีชีวิตชีวานะคะ มาพร้อมกับคำว่า Nourish เลย Nourish คุณจะรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ Balance และอีกใบหนึ่ง เราขออีกใบหนึ่ง โอเค Action ก็ให้คุณลงมือทำได้เลยนะคะ ตามแผนที่คุณวางไว้ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ทำธุรกิจที่เป็นเจ้าของกิจการเอง หรือว่าเป็นผู้บริหารนะคะ ถ้าคุณมีวางแผน วางวิสัยทัศน์ไว้แล้ว วาง vision ไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ action ได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลย เดือนมีนาเป็นเดือนที่ดี เพราะว่ามันเริ่มปรับสมดุลและทั้งทางความคิดของคุณแล้วการวางแผนของคุณนะคะ มันสอดคล้องกันนะคะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำอะค่ะ ถ้าเรื่องเงินอะคุณมีการลงทุนอะไรไว้ หรือคุณได้ศึกษาข้อมูลนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่คุณจะขยับการลงทุนส่วนตัวของคุณได้ เช่นกันค่ะ ส่วนเจ้าของกิจการนะคะ ก็ลงมือทำได้เลย แผนที่คุณวางไว้อะค่ะ ความ foresee ต่างๆนะคะ ที่คุณวางไว้อะคุณสามารถลงมือ take action ได้เลยนะคะ อือหือเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ Wisdom Oracle นะคะ ว่าไพ่ Wisdom Oracle มีข้อความอะไรที่จะบอกชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินนะคะ ว้าว giving and receiving trade off นะคะ ก็เป็นเรื่องในแง่ของนักลงทุนเลยเนอะ คุณลงทุนไปคุณก็จะได้รับนะคะ อืม everything happen in in the now being fully present in moment ก็ให้คุณนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ บางครั้งอะค่ะ การลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของสถานะทางการเงินนะคะ คุณอาจจะโฟกัสที่วันนี้ แล้วเรามองว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนระยะยาว คุณวางแผนแล้วก็ตัดสินใจตอนนี้เพื่อเก็บเกี่ยวผลนะคะ action น่ะ action น่ะ ให้ทำตอนนี้ แต่ผลลัพธ์อะค่ะ อาจจะต้องรอเวลานะคะ action เนี่ยเขาขึ้นมาประกบไพ่ here and now นะคะ action กับ here and now ก็คือให้คุณลงมือทำตอนนี้เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบถัดไปนะคะ ถ้า action นะคะให้ลงมือทำเลย ด้วยแผนที่คุณคิดมาดีแล้วนะคะ คุณจะได้รับ giving and receive trade off นะคะ ก็คือการ exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนนั่นเอง อาจจะต้องพอได้รับมาค่ะ อันนี้เราเป็นทริคเนาะ แนะนำว่าอาจจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนเพื่อให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่า หรือทำบุญทำทานในรูปแบบใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะทำมันจะทำให้คุณอะได้รับสิ่งนั้นได้โฟลว์มากขึ้น เมื่อคุณเป็นทั้งผู้ให้และคุณจะได้เป็นผู้รับนะคะ อันนี้คือทริคของเราเนาะ โอเค ที่เราแนะนำก็เรื่องการเงินก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกมาก็คือ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรอะค่ะ here now ก็คือตอนนี้ทำได้เลยตามแผนที่คุณวางไว้นะคะ แล้วก็ทริคนิดนึงในการที่จะทำให้ชีวิตของคุณโฟลว์ขึ้นแล้วมีความสุขมากขึ้นก็คือการเป็นผู้ให้ และเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับในอนาคตนะคะ คุณจะได้อยู่ใน stage ของการให้และการรับ ซึ่งมันจะสมดุลมากๆ อันนี้เราแนะนำนะคะ โอเค พลังงานของไพ่เรื่องการเงินก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล หากคุณคิดจะลงทุนคุณทำได้นะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะว่าสรุปสถานการณ์เดือนนี้ของคุณเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ก็ งานนะคะ ที่รู้สึกว่าต้องพบเจอกับคนในหลากหลายรูปแบบ หรือสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่ต้องเจอกับเรื่องที่มันหลากหลายนะ แล้วคุณต้องจัดการนะคะ คุณจัดการได้ดีด้วย คุณคือเดอะซันอะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสุข เป็นเดือนที่คุณมีความสุขจริงๆ อย่างที่เราบอก เรื่องงานคุณก็ดี เรื่องเงินคุณก็โอเค คุณมีแนวโน้มที่จะลงทุนแล้วได้กำไร แล้วถ้าคุณเคยติดขัดมาเดือนนี้คุณฝืนแล้วนะคะ มีไพ่เดอะซันมา confirm กับภาพรวมของคุณ แล้วก็คุณสามารถปรับ balance ในชีวิตของคุณได้ดีแล้วนะคะ ก็คือเป็นการปรับ balance ซ้ายขวาจากที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำงานหนักขนาดนี้มัน มันจะส่งผลดีไหม คุณได้รับผลตอบแทนของคุณแล้วในเดือนนี้นะคะ เราไม่เห็นปัญหาสุขภาพที่จะต้องระวังนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอะได้ balance ชีวิต ได้แก้ไขในจุดที่รู้สึกว่าติดขัดนะคะ มันเริ่ม flow มากขึ้นแล้ว ชีวิตคุณไปสู่ในทิศทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีน โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วยังไงติดตามรอชมคลิปความรักที่จะทำเป็นรายปักษ์ในเดือนมีนาคมแยกออกไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีมากค่ะ เออ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ